หก ไอเทมสายมูที่กำลังฮิตในยุคนี้ สวัสดีสายมูเตลูทุกท่าน เนื่องจากใกล้จะหมดปีอีกไม่กี่วันนี้แล้ว วันนี้ฤกษ์งามยามดี ทางทีมงานรวยเฮง ยี่สิบสี่ จึงขอรวบรวมไอเทมต่างๆ ที่จะช่วยเสริมโชค เสริมดวง ใช้ชีวิตเฮงๆปังๆ รับปีใหม่ที่จะถึงนี้ บอกเลยว่า แต่ละไอเทมสามารถหาได้ง่ายๆรอบตัว เพราะเราได้รวบรวมมาให้ มีทั้งไอเทมที่สามารถซื้อมาติดตัวเอาไว้ได้ หรือไอเทมที่ช่วยเป็นที่พึ่งทางใจนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ กำไลข้อมือ มาเริ่มกันด้วยอันดับแรกกันเลยครับ ไอเทมที่หากันง่ายมาก มีหลากหลายแบบให้เหล่าบรรดาสายมูได้เลือกจับจองมาหาใส่กัน นั่นก็คือกำไลข้อมือ เพราะเป็นเครื่องประดับที่พกพาง่าย ใส่ง่าย แถมยังเสริมเรื่องแฟชั่นได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นลูกปัดหิน หรือเป็นเชือก ก็เลือกได้ตามใจชอบ หินแต่ละประเภทก็จะมีหลากหลายกันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน หรือความรักก็มีทั้งหมด วอลเปเปอร์โทรศัพท์ มาต่อกันด้วยไอเทมที่หากันง่ายมาก ทีมงานรวยเฮง ยี่สิบสี่ เราใช้กันทุกคน นั่นก็คือ วอลเปเปอร์โทรศัพท์ สิ่งที่เราพกติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเวลา และเป็นสิ่งที่เราต้องเห็น ต้องมองทุกวัน การตั้งค่าหน้าจอให้เป็นรูปเสริมดวงในด้านต่างๆ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นที่พึ่งทางใจได้ง่ายๆ อย่างเว็บไซต์หรือเพจหลายๆเพจ ก็จะมีการแจกวอลเปเปอร์ต่างๆ เช่น วอลเปเปอร์รูปไพ่ทาโรต์ หรือวอลเปเปอร์รูปสีมงคลประจำวันเกิด มีหลากหลายแบบให้เราได้เลือกใช้เลย ชื่อลาย สำหรับไอเทมต่อมา อาจจะใหม่สำหรับบางคน แต่หลายเสียงแอบกระซิบมาว่า work ไม่แพ้ไอเทมอื่นๆเลย นั่นก็คือการตั้งชื่อลายนั่นเอง เพราะศาสตร์ของการตั้งชื่อก็ถือว่าเสริมดวงได้เช่นกัน การตั้งชื่อก็อาจจะเสริมดวงได้ผ่านการใส่อีโมจิ หรือการใส่เลขเสริมดวงเข้าไปในชื่อลายนั่นเอง ซึ่งแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป ลองไปค้นหาชื่อที่โดนใจของตัวเองดูได้เลย เครื่องรางพกติดตัว หลายๆคนมักจะชอบพกเป็นที่ห้อยกุญแจเล็กๆ ติดตัวไว้ เพราะว่าง่ายต่อการเก็บรักษา แถมยังอยู่ใกล้ตัวได้ตลอดเวลา ซึ่งเครื่องรางพกพาแบบนี้ก็จะมีจากหลากหลายเทพเจ้า และหลากหลายสไตล์ ให้เราเลือกใช้ ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นเครื่องรางญี่ปุ่น หรือฮ่องกง ที่บ้างก็เป็นแผ่นไม้เล็กๆ หรือบ้างก็เป็นถุงสีน่ารักน่ารักนั่นเอง เล็บหินนำโชค เอาใจสาวๆ ที่ชอบทำเล็บกันบ้าง การออกแบบลวดลายของเล็บนั้นก็มีเวอร์ชั่นสายมูเช่นกัน มีร้านที่รับทำลายหินนำโชค ไว้ที่มือของเราด้วย ซึ่งตัวลวดลายของเล็บจะทำเป็นลายหินอัญมณีต่างๆ ที่จะช่วยเสริมดวงและเสริมโชคลาภให้กับเรานั่นเอง สวยเก๋อย่างแน่นอน เคสโทรศัพท์ลายหินนำโชค หากใครเชื่อเรื่องหินแต่ละชนิดแต่ละประเภท ที่จะช่วยเสริมดวงให้เราได้ในแต่ละด้าน ขอบอกเลยว่า เคสโทรศัพท์นี้สามารถใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย แถมยังสามารถออกแบบลวดลายได้เองตามความชอบเลย บอกเลยว่านอกจากสวยแล้วยังช่วยเสริมดวงได้ง่ายๆอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ทางเรารวยเฮงยี่สิบสี่ ได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆในวันนี้ หากเพื่อนๆกลัวจะพลาดเรื่องราวข่าวสารและสาระดีๆจากทางเรา ให้เพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรา อย่าลืมนะครับ รวยเฮงยี่สิบสี่ สาระดีๆเพื่อคุณ ติดตามชมคลิปใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ